ช็อตละลายใจ JacksonWang อุ้ม น้องเกล เอ็นดูไม่ไหว JacksonWang คลั่งรัก น้องเกล โมเมนต์อบอุ่นทำแฟนๆยิ้มแก้มปริ เกิดเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมรายการ สามแซ่บอีกครั้งเมื่อซุปตาหนุ่มหล่อระดับโลกอย่าง JacksonWang ได้เผยความเอ็นดูและความน่ารักที่มีต่อน้องน้อยขวัญใจมหาชนอย่างน้องเกลลูกสาวสุดน่ารักของซุปตาสาวชมพู่อารยาเอ ห้าเกต รายงานข่าวระบุว่าในระหว่างการถ่ายทำรายการตอนล่าสุดที่ JacksonWang เป็นแขกรับเชิญได้มีโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆต่างพากันยิ้มตามเมื่อเจ้าตัวแสดงความรักและเอ็นดูน้องเกลอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนราวกับกลัวน้องน้อยจะตกใจเล่นหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานจนน้องเกลหัวเราะคิกคักหรือแม้กระทั่งภาพที่ JacksonWang อุ้มน้องเกลด้วยความทนุถนอมราวกับเป็นตุ๊กตาตัวน้อยแถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ JacksonWang หอมแก้มเบาๆน้องเกลด้วยความเอ็นดูสุดๆเมื่อภาพและคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกแชร์ว่อนไปทั่วโลกโซเชียลพร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งน้องเกลและความอบอุ่นที่พี่แจ็คแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติหลายคนถึงกับแซวด้วยความอิจฉาในความน่ารักของน้องเกลว่าน้องเกลของเรานี่เสน่ห์แรงจริงๆขนาดซุปตาระดับโลกยังตกหลุมรักเข้าอย่างจัง ในคลิปนั้นน้องเกลก็ดูเรียบร้อยน่ารักสมวัยยกมือไหว้ JacksonWang อย่างอ่อนหวานมีความเสียทรงเบาๆตามประสาเด็กน้อยแต่ที่สำคัญที่สุดคือน้องเกลชนะใจทุกคนไปเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะเหล่าบรรดาแฟนคลับสาวๆของพี่แจ็คที่ต่างก็ออกอาการอิจฉาเล็กๆเพราะได้เห็นภาพซุปตาในดวงใจอุ้มน้องเกลด้วยความรักและเอ็นดูอย่างใกล้ชิด